เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไปแล้วครับ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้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 
เฮ้ย
นี่ครับ โชว์นี้ไม่ได้มีเท่านี้นะครับ จะโชว์ทรงตัวแล้วก็ทั้งสามท่านโยนห่วงมาแล้วน้องจะรับห่วงครับ
เฮ้ย
จากจุดนี้ครับ
จากตรงที่เรายืนอยู่
เลยเหรอ
ครับโยนให้ถึงนะครับ
ถ้าเราโยนไม่ถึงเราก็ดูน่าอับอายไปอีกใช่ไหมคะ
พี่โก้นะครับ
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วพี่หอยก่อน
ครับผม
เดี๋ยว แจ๊นั่นแหละ
เชิญนะครับ นี่ สมดุลปกติมาก คุณง้อครับ
สอง
สบาย
โอเค
คนตรงไหนลูก หัวครับ
หัว
ใช้หัวรับครับ
เอาเลยเหรอ
อันนี้ความสามารถอยู่ที่พี่หอยหรือน้องเนี่ย
เออ ลุงพร้อมนะลุง
ครับ
มาครับ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ใจเย็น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 เด็กพี่เด็กใจ
อุ้ย โอ้
อุปกรณ์มาแล้วครับ
อุ้ย เออ เออ โอ้
ยิ้มหน่อย
อ่า โอ้
อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย ปึ๊บเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุปกรณ์ชุดนี้ยากที่สุดนะครับ เป็นปลื้มจะใช้ไม้แร็กเก็ตที่ไม่มีเอ็นเนี่ยครับ คล้องไปในรอบตัวเองตั้งแต่ศีรษะแล้วก็ลอดเท้าแล้วก็ดึงออกมา เป็นปลื้มพร้อมนะลูก ผ่านลำตัวมาครับ ความยากคือตรงขานะครับ กลับขึ้นมาก่อนนะครับไม่มั่นใจกลับขึ้นมาก่อน โอ้โห นี่คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับทางบ้านห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดครับฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีครับจะเล่นกี่คนลูก
เจ็ดคน
เจ็ดคนไปแล้วคนแรกครับน้ำครับ ไอ้
ตัวใหญ่มันโอเคไง
โอ้ย คนที่สามครับ โอ้ยคนที่สี่ครับ ไม้ใจเย็นโอ้ยคนที่ห้า คนที่หกครับ
ตัวเล็กอะ
และ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณซุปฮะ
คนสุด
ก่อนถึงคนสุดท้าย เรารวมใจกันเป็นหนึ่ง เอาใจช่วยเขาครับ
นี่คือเด็กป สอง อายุเจ็ดขวบเล่นได้แค่สองเดือนนะครับกับด่านสุดหินครับ
ไม่ต้องกลัว
ท่านผู้ชมครับปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ
เราต้องตั้งใจ
โอ้โห สุดยอดโจ๊กพี่ไม่นึกมาก่อนเลยว่าโจ๊กจะทำได้ขนาดนี้ครับเคล็ดลับคืออะไรครับเคล็ดลับ
อย่าขยับเยอะ
เฮ้ย โอ้ เสียวเสียว
ค่อยๆนะลูก ค่อยๆนะ ไม่ได้ล็อกด้วย วางเฉยๆเอาขาล็อกไว้หน่อยไหมลูก
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ